ตอนที่ฉันจับตัวคุณอรวี ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าเหมือนโกลเด้นเบบี้
เอาเลือดหัวหน้า
ไอ้ผีตัวนั้นมันเกาะอยู่หลังคุณเป้ยอะแล้วก็แลบลิ้นปิ้นตาพูดล่อแร่ล่อแร่อยู่ไง
หมอคะทำอะไรกันคะ ทดสอบเส้นนะคะว่าสุกหรือยังติดหนึบแสดงว่าสุกแล้วทานได้ค่ะ
สิ่งที่เหลือคงมีแค่คำนี้